สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียนคะวันนี้นะคะพบกันอีกแล้วค่ะ ในเรื่องของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นและลดลงทีละ 5 นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โดยคุณครูฐิญตา คำภูแก้วนะคะหนองสำโรงวิทยาสพป.อุดรธานีเขต1ค่ะ มาเรียนรู้กันค่ะ แบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 เราย้อนนึกไปถึงการเรียนการนับเพิ่มที่ผ่านมาในครั้งที่แล้วนู้นนะคะ ว่าถ้าเรานับเพิ่มทีละ 5 แล้วยังพอจำได้ไหมนะคะ สมมติว่าครูเริ่มต้นที่จำนวน 20 ค่ะ จาก 20 ก็จะเป็น 25 จาก 25 ก็จะเป็น 30 นะคะ จาก 30 ก็จะเป็น 35 ค่ะ นักเรียนคะลองดูความสัมพันธ์จาก 20 เป็น 25 จำนวนเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่คะทีละ 5 นั่นเองค่ะ ดังนั้นจาก 25 เป็น 30 ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ 5 ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ จาก 30 เป็น 35 ก็เพิ่มขึ้นทีละ 5 ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นมาดูจำนวนนี้ค่ะ จำนวนที่อยู่ถัดไปทางด้านขวามือของ 35 ก็ควรจะเพิ่มขึ้น 5 ด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนนี้จึงควรจะเป็นเท่าไหร่คะ ตอบเลยค่ะ ใช่เลยค่ะจำนวนนี้ควรจะเป็น 40 ใช่ไหมคะ ลักษณะของจำนวนที่มีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่มีการเพิ่มขึ้นทีละ 5 ดังนั้นนะคะ 20 25 30 35 40 เป็นแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ 5 ค่ะนักเรียนนะคะ มาดูกันค่ะ 57 คิดไว้ในใจนะคะ จำนวนถัดมาเป็น 62 ลองดูซิใครจะตอบได้นะคะ เอ๊ะเพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะนักเรียน วิธีคิดง่ายๆค่ะนักเรียน จำนวนถ้าเพิ่มขึ้นจำนวนก็จะมากขึ้นด้วยใช่ไหมคะนักเรียนเรียนรู้เรื่องของหลักเลขมาแล้วนะคะ โอเคค่ะตอนนี้น่าจะมีคำตอบในใจแต่อยากจะทราบว่าเพิ่มขึ้นเท่าไหร่วิธีคิดอีกแบบนึงนะคะ ลูกลองเอา57ไว้ในใจค่ะกำนิ้วเอาไว้นะคะแล้วนับต่อค่ะนักเรียนกำไว้แบบนี้นะคะ57 58 59 60 61 62ปรากฏว่าเพิ่มขึ้นมา5ใช่ไหมคะใช่แล้วค่ะตอนนี้เราทราบแล้วนะคะว่าจำนวนเพิ่มขึ้นมา5นะคะ จาก62เป็น67เพิ่มมาเช่นเดียวกันนะคะเพิ่มมา5 67เป็น72ก็เพิ่มขึ้น ทำแบบเมื่อกี้ค่ะทำเลยค่ะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะเพิ่มขึ้นมา5เหมือนกันนะคะ ดังนั้นคุณครูจะถามว่าแล้วจำนวนที่อยู่ถัดไปทางด้านขวามือของ72ล่ะคะ จะเป็นจำนวนอะไรเอ่ยติ๊กตักติ๊กตักคิดเลยค่ะ ตอบ เพิ่มขึ้นเป็น77ค่ะนักเรียนเก่งมากนะคะ มาดูอีกทีนึงค่ะมาแล้วนะคะกระโดดดึงๆมาเลย85เป็น90อันนี้ชัดเจนค่ะจาก90จึงควรจะเป็นเท่าไหร่เนาะยังไม่ทราบยังไม่ทราบค่ะ เป็นเท่าไหร่ไม่ทราบแต่จำนวนถัดจากจำนวนที่ไม่ทราบเมื่อกี้เพิ่มเป็น100ค่ะ จาก100เป็นเท่าไหร่อีกก็ไม่ทราบนะคะเพิ่มมาอีกค่ะ คิดได้หรือยังคะ จำนวนที่ถัดมาทางด้านขวามือของ90คือ เก่งมากค่ะ95นะคะ แล้วจำนวนที่อยู่ถัดมาทางด้านขวามือของ100ก็คือ105ค่ะนักเรียนของคุณครูเก่งกันจริงๆเลยค่ะ มาดูอีกค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งของจำนวนนะคะว่าจะเป็นอย่างไร รถไฟปูนๆมาแล้วค่ะ75ถัดมาเป็น70เพิ่มขึ้นหรือลดลงนะคะ ใช่เลยค่ะเป็นจำนวนที่ลดลงนะคะ ลดลงมาอีกแล้วค่ะเหลือ65ค่ะ เหลือเป็น60สังเกตความสัมพันธ์ของจำนวนในชุดนี้นะคะ จาก75ลดลงมาเหลือ70ค่ะนักเรียน ดังนั้นความสัมพันธ์ของจำนวนในชุดนี้จึงเป็น ลดลงทีละ5นั่นเองนะคะจาก70เหลือ65ชุดนี้ก็ลดลง5ค่ะ จาก65เหลือเป็น60จำนวนคู่นี้ก็ลดลงมา5เช่นเดียวกัน คุณครูถามว่าแล้วจำนวนที่อยู่ถัดไปทางด้านขวามือของ60ก็ต้องมีความสัมพันธ์เดียวกันเพราะเป็นรูปแบบของจำนวนชุดเดียวกันใช่ไหมคะ ดังนั้นจำนวนนี้จึงควรจะเป็นเท่าไหร่ดีคะ ใช่เลยค่ะมันต้องลด5เหมือนกันใช่ไหมคะ จึงเป็น55ค่ะเก่งนะคะใครที่ตอบถูกค่ะ ลักษณะของจำนวนที่มีการ ลดลงทีละ5เป็นความสัมพันธ์ต่อเนื่องแบบนี้นะคะแล้วก็ลดครั้งละเท่าๆกันอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นความสัมพันธ์แบบลดลงทีละ5นะคะดังนั้น75 70 65 60 55เป็นแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ5ค่ะ มาตรวจสอบความเข้าใจกันค่ะ มาแล้วนะคะ100เป็น95ค่ะ แล้วเป็นจำนวนไม่ทราบค่าจะเติมอะไรดีนะคิดไว้ในใจนะคะ มาแล้วมาแล้ว มาดูกันเลยค่ะว่าใครจะตอบถูกนะคะจาก100ลดเหลือ95ดังนั้นจาก95ควรจะเหลือเป็น ติ้ง เท่าไหร่คะ90ค่ะเก่งมากค่ะนักเรียนจาก90ลดลงมาเหลือ85ดังนั้นถัดมาจาก85จึงควรจะเป็น ต้องเพิ่มหรือต้องลดนะ ต้องลดใช่ไหมคะแล้วต้องลด5ด้วยนะคะ มาแล้วค่ะลดเหลือ80ค่ะ จาก80เหลือเป็น75ค่ะแล้ว75ล่ะคะถัดจาก75ลงไปควรจะเติมอะไรคะ70ค่ะเก่งมากค่ะนักเรียน ดูอีกชุดหนึ่งนะคะ67ค่ะนักเรียน ลดลงมาเหลือ62ค่ะ ให้เวลาคิดค่ะว่าลดเท่าไหร่คะ เก่งจังเลยค่ะคุณครูได้ยินเสียงนะคะลดมา5ใช่ไหมคะ ดังนั้น62ถ้าลดมา5อีกก็จะเหลือ57ค่ะ อยากจะทราบแล้วล่ะค่ะ ว่าจำนวนที่อยู่ถัดมาทางด้านขวามือของ57เนี่ย จะเหลือเท่าไหร่คะ ใครตอบได้บ้างเนาะ เหลือเท่าไหร่ดีคะ เก่งมากค่ะนักเรียนเหลือ52นะคะ เก่งเก่งเก่งค่ะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้นะคะนั่นก็คือแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นทีละ5เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการเพิ่มขึ้นทีละ5เช่น40 45 50 55 60และแบบรูปของจำนวนที่ลดลงทีละ5เป็นชุดของจำนวนที่มีความสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องในลักษณะของการลดลงทีละ5เช่น30 35 30 25 20 15ฝากนักเรียนให้เรียนรู้นะคะตรงไหนไม่เข้าใจ หยุดวิดีโอเอาไว้แล้วก็ศึกษาก่อนแล้วค่อยมาคลิกต่อก็ได้ค่ะ หรือถ้าเข้าใจดีแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดนะคะในเรื่องของแบบรูปของจำนวนที่เพิ่มขึ้นและลดลงทีละ5จากแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์ที่คุณครูแจกให้ไปนะคะ สวัสดีค่ะ